เหนื่อยกันหรือยังครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อว่าเจมีไนน์นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม ครับผม ใกล้จะ ปีใหม่เต็มทีแล้ว ดีใจมากๆรู้สึกปีนี้นี่ผ่านไปไวมากๆเพราะว่า รู้สึกได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนในวันนี้นะครับผม เฮ้ยเหนื่อย ครับผม ปีนี้นะครับบอกเลยว่าผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆดีใจมากๆที่เจอทุกคนแล้วก็งานวันนี้นี่น่าจะเป็นงานส่งท้ายปีของผมแล้วนะครับขอให้ปีหน้า ถ้าใครไม่รังเกียจกันหรือว่า ยังรักกันอยู่ก็มาเจอได้ปีหน้านะครับผม อะไรนะ ฮะ รัก อ๋อ love you too โอเคค่ำคืนวันนี้อยากให้งดงามมากๆแล้วก็อยากให้คนร้องเพลงตามผมเยอะๆนะครับผมสำหรับเพลงต่อไปที่ผมกำลังจะร้องนะครับเป็นเพลงที่ผมเพิ่งปล่อยไปเลยนะครับชื่อว่า ค้างนะครับผม Still ใครร้องได้ร้องตามได้นะครับอย่าร้องไห้กันนะครับ ขอราสักแป๊บนะจ๊ะ ก็ ท้ายปีแล้ว มีใคร อกหักกันบ้างเนี่ยครับ ผม อยากให้ทุกคน มีปีหน้าที่ดีกว่าปีนี้นะครับผมสำหรับใครที่ โดนทอดทิ้งมาหรือว่าใครอกหักมา ก็ขอให้เจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้นะครับผมขอให้เจอคนที่น่ารักกับคุณมากๆนะ แล้วฝากเพลงนี้ไปให้เขาด้วยนะครับผมเพลงค้างครับ มา ครับผม งดงาม อะไรนะ เดี๋ยวขยับไปเพลงหน้านะเพลงเมื่อกี้เอียไม่ <laughs> ติดโอเค ต่อไปนะครับผมเป็นเพลงที่ผมไม่ได้ร้องมานานแล้วใครคิดถึงแฟนผมเป็นประธานนักเรียนบ้างครับ ว้าว ดูกันเยอะจัง ครับผม ผมนะครับรับบทเป็นตินนะครับผมวันนี้ ผมขอเป็นตินอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมพร้อมร้องเพลงที่ผมแต่งให้กัน ให้ทุกคนฟังแล้วกันครับเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงรักนะครับผม Love you เนี่ย
ทุกคนมาดูผมในวันนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็มีพี่ๆวงอีกมากมายเลยครับผม ต่อไปเนี่ย มาดึงเขาเรียกว่า ดึงอารมณ์มาดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องมี รักแรกของ แต่ละคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ ผมก็มีรักแรกของผมเหมือนกันนะครับ นี่จะผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้วนะครับผม ก็แต่ก็ยัง คิดถึงรักแรกอยู่ครับผมก็ อยากให้ทุกคนลองคิดถึงรักแรกของทุกคนไป ตามผมนะครับผม เพลงนี้ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ ลองดู เธอสบายไหม ร้องตามได้ไหม เธอสบายได้ไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธอ ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม เธออยู่ซ้ำๆอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรา รัก กัน ผม ไหนใครขี้งอนบ้าง โอ้โห ขี้งอนนะครับขี้งอนกันเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรตรงนู้นขี้งอนไหม ขี้งอนเหมือนกันตรงนู้นขี้งอนไหม ขี้งอนเหมือนกันตรงนู้นขี้งอนไหม ไม่งอน งอนหน่อยจะได้ร้องเพลงนี้ เดี๋ยวใครขี้งอนนะครับเดี๋ยวโฟนนะครับจะไปง้อทุกคนเอง ถ้าทุกคนเต้นได้ก็ช่วยกันเต้นนะครับร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้ทั้งคู่ก็ช่วยชูนิ้วก้อยมาหน่อยก็ดีนะครับผม นะครับ ไหนใครดูเรื่อง ซีรีส์เรื่อง เขียนรักด้วยยางลบบ้างครับ รู้จักเพลงนี่ไหมกำลังมาเลย ล่าสุดเนี่ย พี่วงนิวจีนส์เอาไปเต้นด้วย ดีใจมากแล้วฝากขอบคุณแล้วก็ส่งคลิปไปถึงพี่คนนั้นด้วยนะครับผม แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ร้องสองคนครับผม จะขาดใครไปไม่ได้นอกจาก ภูวินเฮ้ยไม่ใช่ แซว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  จะขาด
น้องน้องน้อง
เอ้ยขอโทษครับว่าเจ้าที่มันแรงแล้วเมื่อกี้พูดถึง จะขาดใครไปไม่ได้นอกจากเจมีไนน์
ครับผม
เดี๋ยวมาร้องเพลงลบยางด้วยกันไหม
ได้สิได้สิแต่เมื่อกี้ ผมคุณง้อผมไม่สำเร็จนะ
ขอโทษ
แต่ไม่เป็นไรถือว่ามันผ่านไปเดี๋ยว
โอเค
มา
เดี๋ยวมาร้องเพลงนี้ด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พี่ปอนภูวินมาด้วย
เพลง ลบยัง ใช่
เดี๋ยวเขาจะแอบโผล่มาตอนไปขึ้นเวทีไม่ต้องตกใจ
แล้วเรา spoil เขาทำไมล่ะ
อะ
spoil เขาทำไม
เอาเป็นว่าลืมเรื่องไม่
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงส่งท้ายพวกเราแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผมใครร้องได้ร้องตามใครเต้นได้เต้นตามเลยนะครับผมฝากเพลงนี้ด้วยครับลบยังรัก
ฉันเจอของดี
เฮ้ยของภูวิน
ภูวินเหรอ
ของภูวินของภูวิน
แต่พี่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
โฟน
คนเจอถือว่าเป็นเจ้าของเลยครับ
ทำไมโฟน
อ๋อ
ทำไมห่วงกับพี่กับเชื้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงแสดงว่าตามหากันอยู่เหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ภูวินบอกว่าเอ้ยเมื่อกี้กูจอยเกิน
เออ
แล้วทีนี้เต้นลบยางไงแล้วทีนี้หาย
ไม่เกิน
เธอ
หายไปเลย
ไปกับอะไรหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำงั้นอ่ะพี่เจอ ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปโอเคเชิญตากล้องเลยจ้า
นี่ไงนี่ไง
ทุกคนพูดเลยนะ โฟร์ทหล่อแบบหล่อจนใจเจ็บแล้วตอนเนี้ย
แล้วเจมีไนน์ก็ทำไม
เจมีไนน์ก็คือหล่อจนกระชากดวงใจไปแล้วเลย
อ๋อ อ๋อ คุณ
คุณ
นี่
โฟร์ทอย่าทำนะแบบนั้นโฟร์ท
ฉันชอบทุกคนที่ขอมีส่วนร่วม
หล่อเกินเธอ
กล้องจับอยู่กล้องจับอยู่ทุกคนฮือฮาฮือฮาขึ้นมา
ใช่
ฮือฮาขึ้นมา ฮอปฮอป
เออโฮปโฮป
ฮอป ฮอปนี่ฮอปแบบนี้
โอเค
ฮอปไปเลย
อ่ะ
เอามาคุยกันหน่อยจ้ะเด็กๆจ๋า
อ๋อได้เลยครับ
โฟร์ทเมื่อกี้ทำทุกท่าแล้วนะทำไมไม่ยอมทำท่าหมูเด้ง
หมูเด้งไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมูเด้งทำไง
หมูเด้งทำท่าไงอ่ะ
ไม่รู้เขาไป
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อ
อันนี้ดูจะเป็นท่านกกระจอกเทศ
หล่อไหมทุกคนหล่อ
ครับ
เอาล่ะแต่วันนี้เขาไม่ได้มาแค่พูดคุยมาถ่ายรูปกับเรานะ
แต่เขามีหัวใจ คนละ3ดวงมาฝากแฟนๆเอาเลย
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหอย่าบอกนะ
ใช่อ่ะเจมีไนน์มา
อย่าบอกนะให้โยนนะ
เจมีไนน์มา
โยนครับ
ใช่ฮะเอาหน่อยเอาหน่อยเมื่อกี้ปอนภูวินโยนไกลมากพี่
โอ้โห
จริง
ใช่
พูดแค่นี้พี่พูดแค่
เหรอ
เธอ
นี้
ปอนภูวินโยนจากนี้ คนภูเก็ตรับได้นะ
โอ้โห
โยนไปไกลมากนะ
คนภูเก็ตนะ
ภูวินโยนถึงภูเก็ตปอนโยนถึงเชียงใหม่
จริง
โอ้โห
จริงเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมโยนถึงญี่ปุ่นแล้วกัน
เฮ้ย ข้ามประเทศ
อิราไซมาเซ อิราไซคุณโยนไปเกาหลีได้ไหม
นี่
อะไรกันโต๊ส
เดี๋ยวคนข้างหน้าจะน้อยใจก็โยนให้เขา
เฮ้ยนี่
นี่
ตัวจริงตัวจริง โดนใจมากเพราะฉะนั้นเริ่มเลยฮะคุณเริ่มเลย
เริ่มเลย
ลูกแรกลูกแรกลูกแรก
ไปโฟนไปเลยโฟนไป
หัวใจดวงแรก
อย่าทับกันนะ
โอเค
ขอเน้นความปลอดภัยนะครับทุกคนเอาแล้วมาจากหัวใจ
โฟนระวัง
โอ้
ดึงมาจากหัวใจ
เหงื่อหมด
ดึงมาจากร่างกาย
1 2 3 โฟน
ไปไปไป ไป วิไกลมากเจมีไนน์
โอ้
อุ้ยไกลนะ
แล้วไหนบอกคนข้างหน้าเดี๋ยวน้อยใจ
เจมีไนน์เจมีไนน์
เดี๋ยวโยนสลับกันสลับกัน
เจมีไนน์มาหัวใจมาจากไหนหัวใจมาจากไหนเจมีไนน์เฮ้ย
เอ้ย
นี
feel เหมือนเมื่อกี้เหมือนโยนเขาเรียกอะไรดอกไม้งานแต่ง
่ ดอกไม้จะแต่ง
เอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดอกไม้งานแต่งงานแต่งใครหรอ
โอ้ตาย
เอาโฟร์ต่อโฟร์ต่อ
ตาย
ไม่ ที่อยู่ข้างบนรถไฟฟ้านี่ก็คือ
ได้ครับ
รับได้
ได้เลย
ถ้าคุณโยนถึงเต็มที่เลยฮะ
รับได้นะครับ เราไว้นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วนี่ตั้งหลักไกลตั้งหลักไกลอย่าตกเวทีพออย่าตกเวทีพอ
เอาแล้วเอาแล้ว ใช่ ใช่ อย่าเหาะไปแค่นั้นพอลูก
อย่าตกเวทีเพราะ
บอสจากนี่โหตั้งหลักไกลมากไกลมาก
เอาแล้ว เอาแล้ว
คุณท่านจะกลับบ้านแล้วฮะอันนั้นจะกลับบ้านแล้ว
หยอกหยอกมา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  Let's go
ดวงที่สองจะเป็นขอไข่ขอไข่ขอไข่ข้างหน้าข้างหน้าได้ไป
ข้างหน้าบ้างข้างหน้าบ้าง
โอเค เจมีไนน์เจมีไนน์ไปครับเจมีไนน์
เจมีไน น์
นี่นะ
ฝั่งโน้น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 ยังไม่ได้เลย
ฝั่งนู้นก็ได้นู้น
1 2 3
นี่มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Go
ไกลมาก
เหลือหัวใจคนละลูกครับตอนนี้เหลือคนละลูก
ไป
คือผมอยากให้คนที่อยู่ตรงต้นคริสต์มาสได้มากเลย
เอาสิเอาเลยเอาเลย
เอาเลย โฟร์สู้เขาครับ
ผมก็เป็นนักฟุตบอลก็อยากเตะแต่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
โยนดีกว่าโยนดีกว่า
โยนดีกว่า ผมพยายามจะโยนให้คนต้นคริสต์มาสได้นะ
ขอให้ได้ขอให้โดนฮะตรงต้นคริสต์มาสเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สู้ๆครับโฟร์ไป 1 1 2 3 ไป
2 3 ไป ไอ้ไปว้าย
อุ้ยเกือบนะเกือบนะเกือบน
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบตกน้ำ
ะ
สุดๆไปเลย
ขอบคุณครับ
เจมีไนน์ครับ
เจมีไนน์ฮะดวงสุดท้าย
หันหลังนะ
นี่
หันหลังเลย
เป็นการสุ่มจริงๆได้เลยได้เลยคุณจะมึนหัวนะ
ขอหมุน10 ทีก่อน
เจมีไนน์
ระวังตกเวที
หมุนได้แต่ระวังอ้วกลูก
เฮ้ยมาแล้วโซซัดโซเซไม่รู้จะให้ใคร
เอาเลย
ไม่รู้จะไปถึงใคร ไกลมากไกลมากโอเค
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยจ้า
สนุกอ่ะ
ไหวไหมครับ
ไหว
ไหวไหมครับ
มึนแล้ว
ไหวครับ
แป๊บนึง1 บวก 1ได้
3ครับ
แสดงว่ายังโอเคอยู่
โอเค
ยังโอเคอยู่
1 บวก 1ได้3
ถ้า2 บวก 2ได้
2 บวก 2ได้5
โอเคอย่างนี้ถือว่าโอเค
โอเค
อันนี้1 บวก 1ได้
อะไรครับนี่
อุ้ย เอางี้ดีกว่ามาแล้วอวยพรปีใหม่หน่อยเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีจะก้าวเข้าสู่ปี 2025 แล้ว
ถูกต้อง10 นาทีเท่านั้น
อยากจะให้แฟนๆเป็นยังไงบ้างฮะในปีหน้าของเรา
อ่ะโฟร์ทครับ
ครับขอให้แฟนๆโอ้ชุบหา ไม่เป็นหอน รู้ไม่ต้องชมว่าเอ้ยมันหล่ออยู่แล้ว
โอ้โหหล่อขนาด
ไม่ชม
ลำโพงหอน
ลำโพงยังหอน
หยอกหยอกแซวแซวแซวขอให้ปีใหม่ปีหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมก็ ถ้าสมมติว่า ไม่มี plan ไปไหนครับผมก็นอนอยู่บ้านสบายใจครับผม
ครับ แล้วไงฮะ
แล้วไงต่อครับ
แล้วไงฮะนี่ตั้งใจฟังรออยู่
ครับผมก็ขอให้
นอนอยู่บ้านแล้วทำอะไรฮะ
บ้านก็ดูเจมีไนน์โฟร์ท คือจะพูดอย่างนี้แต่ว่าก็กระดากปากนิดนึง
ไม่ได้
ถ้าเราพูดไปแล้วเราต้องเอาให้จบครับ
ได้ถือว่าโอเค
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผม
ครับส่งเสียงให้โฟร์ทฮะ
ขอบคุณครับ
เจมีไนน์
ครับผม
เชิญครับ
ก็ปีใหม่ปีหน้านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับใคร จะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็ ขอให้ปีหน้าคุณเจออะไรที่ดีๆนะครับเจอคนที่ดีๆนะครับแต่อย่าดีกว่าผมเลยนะครับอยู่กับผมนานๆนะครับ
เจมีไนน์ครับทุกคนเจมีไนน์ขอแบบ international หน่อยได้ไหมฮะสำหรับ inter fan ที่มาในวันนี้
ใช่
โอเค
You have to speak for interfans ค่ะไปค่ะ
Any international fans here? Okay, hello, Happy New Year. Hopefully we'll see each other more next year, and I love you all so much. I hope that we'll go to see you at your country, and I love you so much. Bye-bye.
เห็นบอกว่าโฟร์ทก็เตรียมภาษาจีนมาเหมือนกัน
เชิญครับ
อยากจะให้พูดสักนิดหนึ่งฮะโฟร์ท
อันนี้你好
นี่你好
你好新年快乐
นี่ล่ะ
新年快乐啊我吃饭了
吃饭了吗？
你吃饭了吗？我是泰国人，
เออ
但你是中国人，对不起。
ไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะ
ซีเซียซีเซียไหมซีเซีย
谢谢
我爱你
我爱你
คุณเราเหลือเวลา3 นาทีก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะเชิญทุกคนขึ้นมาบนเวที
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย
แต่บอกเลยนะครับว่าทางเจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยปีนี้เป็นปีที่
ครับ
ที่ 2 แล้ว
2 แล้วที่ได้มาเพราะปีที่เราก็มาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงบ้างมีอะไรอยากจะบอกกับสยามพารากอนของเราบ้าง
อ๋อขอบคุณมากครับสยามพารากอนนะครับผมก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเล่นที่นี่ครับแล้วก็ห้างสยามพารากอนเป็นห้างที่ทุกคนรู้จักแล้วแล้วก็ผมก็เดินไปประจำกับเจมีไนน์ก็เดินไปประจำเหมือนกันครับผมก็ขอให้สยามพารากอนนะครับผมอยู่ คู่คนไทยนะครับไปตราบนานเท่านานเลยนะครับ
โอ้โห
Yeah ปรบมือ เจมีไนน์ครับ
เจมีไนน์ฮะ
เขาบอกว่าเด็กมี taste จะมาเดินสยามพารากอน
อยู่แล้ว
ถูกคนหล่อๆสวยๆนี่เขามาแบบเรียกว่าเชิญชมหน้าตาแถวนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ไม่รู้จะไปช้อปปิ้งที่ไหนนะครับคุ้มที่สุดก็หาของได้เยอะที่สุดก็ที่พารากอนนี่แหละครับก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับสยามพารากอนนะครับ
โอเค พี่นุ้ยครับ
ต้องบอกว่า
เราเหลือ2 นาที
2 นาที
เรายังมีเวลาคุยอีก2นาที
ได้เลย
ที่ผ่านมาเราสองคนพูดว่าสยามทุกคนพูดพารากอนแต่ว่าแค่เราสองคนเท่านั้นมันไม่ดังกระหึ่ม
ใช่ ถูกต้อง
อยากให้เสียงนี้ดังกระหึ่มที่สุดเลยให้ไปถึงทางบ้านที่ชมอยู่ทางไลฟ์
ครับผม
ใช่แล้วครับ
ด้วย คุณสองคนช่วยพูดหน่อยได้ไหมฮะพูดคำว่าสยาม
อ๋อ ได้ครับ
สยาม
และทุกคนจะพูดคำว่า
พารากอน
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูลองดูลองดู
สยาม
อ่ะไม่รอกูเลย
สยาม
เสียอ่ะ โอ้จะเริ่มก็ไม่รออยู่ดีก็จะจบเอาใหม่5 4 3 2เสียบ
อะไรของเนี่ย
โอ้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่
สยาม
เสีย บ
อันนี้คือเราจะพูดเรื่อยๆเลยเหรอครับ
อะไรนะครับ
จนกว่ามันจะเขาได้เลยเหรอ
พูดจนกว่าเราจะมีความดังกระหึ่มอีกหนึ่งรอบพร้อมกันไป
อ่ะพูดกันอ่ะ
เสียม
ดังไหมเมื่อกี้ดังไหม
ยังไม่ดัง
ยังไม่ดังเอาใหม่สยาม
พี่นับให้พี่นับให้1 2 3
ใช่
โอ้เงียบ1 2 3สยามพารากอนเราช่วยกันทำมาหากินหน่อยสิ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ใช่เราต้องสยาม
พี่อ่ะ1 2 3เสร็จหนูว่าต้องสยามแล้วเขาจะตะโกนพารา
สยามแล้วเขาทำไม
อ๋อ
กอน
โอเค
พี่ผิดเองพี่ขอโทษเอาใหม่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
1 2 3
สยาม
และขอเสียงกับเจมีไนน์โฟร์
อ๋อ
ขอบคุณมากครับเจอกันครับ
ครับผมครับ
ทั้งคู่ยังไม่ไปไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเขาน์ดาวน์ร่วมกันบนเวทีแห่งนี้พร้อมๆกับแฟนๆทุกคนเลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับผม
นะเตรียมตัวให้ดีนะฮะเอาล่ะมากันฮะเตรียมตัวกันให้ดีเลยครับตรงนี้
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวให้โฟร์ทซับหน้าเจมีไนน์ซับหน้าเพิ่มนะครับเอาล่ะเดี๋ยวสำหรับช่วง